<c oughs> อ่ะ,อะอสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินพิซซ่านกันโกกาาน้อง,องลุง <ๆ S 1> ลูกหลานพี่ป้านนะอาะน้องบอกว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเอฟซีมากินขา้าวใส่สุดซาวนาเด้อพ่อแม่พี่น้อง พิซซ่าพ่อแม่พี่น้องมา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 ทำกินแล้วกันใส่สุดสาวให้สาวนาเด็ดๆโอเจี๋ยนี่รองเนาะเอ้าสบายดีสวาสดีพี่น้องมามากินข้าวน้องกันเมื่อในวันเสาร์มาตำงานนะสือพิซซ่ามากินขึ้นอยากพี่น้องเลยโอ้ยยังห่อนขนาดกินโ่ได้รักอนี้นะบอร้อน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 จัง อันจ็๊ดอนผู้ได้เนี่ยจี๊ดอนไปพิซซ่าฮาวายฮาวายอีกท่าแก่อยากซื้อกิน เป็นนาภาพเป็นไออะไรคะจริงไม่บอก่นะ <c oughs> เป็นอยัางตอนมีชื่อหน,นุ่มเนาะไม่อไรคลั่งอะไรดอกแม่เป็นอ้อ <c> ง <oughs> ม,มัน,น,มน,มนยากอากาศมันเย็นมันเป็นอย่างนั้นการมันเย็นไม่เคยเป็นเดิมเย็นเดิมห่อนเดิมนอนนอนหนาวนอยห่อหนอ มันจะเปลี่ยนมัเนเนย็ดแน่หรอเปาูเมืองลาวเมืองไทยห้อนเด้อยว่เมริกาหนาวเด้พ่อแม่ีน่น้อง อยากอยู now, นะ่หนาวหน้าพี่เดลอยำหนาวแต่แท้โอ้พ่อแมพ่พี่น้องมันลบศูนย์เนี่ยห้ามนคนออกเขื่อนนี่กิน,กน,นบึงออถอกน้ำลงดินแข็งปั๊บรถพ่อแม่พี่น้องมันลบศูนย์เนาะมันตายแล้วบ่เคยเห็นแต่เดียวแต่ว่า นี่ทุกปีปีหนึ่งมันสิมีตัวหนึ่งนี่ปีเดียวหันมะนาวแรงเกินพี่อันนั้นตายเขาห้ามคนออกนอกหมอเนี่ยยังดื้อไปตายคนคนเราอายน,นั่นเริ่มเบาแล้ว แรงอยู่บ่เมือนไอ้กินขอก็ตุ้มไข่เนี่ยาง,าง,งานบรรจุถ่ายตุ้มไข่ไปกิน <c ười> กับแก้วแก้วเหนียวมันบู๊ดเดาะของกินม,มันบมยากพ่อแม่ไปน้องเขากินด้วยยังไงขัวฉีนขัวไก่เอามีโอ,อ๊ย อาหารถ่ายโรงงานแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าหลายอย่างกูแม่พี่เนาะเขากินดูหลายเขากับบยากจบง่ายกว่านนนคนเมืงองนอกก็จะจิบุญยาแต่บางคนเมืองลาวเมืองไทยก็จะมากเมือง,งลาวเมืงองไทย อยากแลนอยากกีน,เ,นเป็นหองคุณมงึงหนอกันอยากก็จะกับชื่อกินได้มันง่ายๆนะพิ่าพิ่าฮะอืมได้ไหน อูกร้านก็นั้นมึงจะเกาะอยู่นั่นเหรอแก่มมากนแต่มึงไม่เช้ากินพิซซ่าบปชู่มาเด้อมึงใส่มึงด่ามึงอยู่แต่ร้าน เขาอีิ่าอาบนาบพักผ่อนพ่อแม่ไปเนาะเทศกาลวันเสาร์ฮุกบ้านต่ออาทิตย์เป็นไงไปเนาะอินเดปันเดียวสะเนะแต่ชั่วโมงเก่าชั่วโมงแต่ละมื้อ đại biểu như hết nắng nài của tôi mày đây nè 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 บางคนกับบ <c oughs> ุญเฮ็ดได้วันเสาร์เมื่อยเขาอะแม่นเขามีดูกหน่อยมีอันบิบิซิตต่างวันประเทศนี่เป็นพักวันเสาร์เลยโว้โตคนดีใจเมื่อยวันเื่อดวันเื่แต่วันเสาร์ วันอื่นก็นบูธวันฉิดวันจับวันฉิดวันเสาร์เท่านั้นเห็ุบุญอะไรกันบุ๊คคือบ้านเฮาเลยพ่อแม่เป็นน้องบ้านเราเฮ็ดตามปีตามเดือนตามวันเป็นผักเลยไม่ใช่เจี๋ยคนเปลืองนะกินนัออ่นข้าง พันเป็นยังหนอเป็นน้องบ้านไหนก็ไไ้หนอบ้านไหนก็ดีเวิมันจะเบ่เส่ยังเสื่อแคนอแคร์หนอโค ยังดองเห็ดตัวใหม่มมาตุยังดองเห็ดเองพี่าเรื่องเันมาันนี้เอาสีนีด้เยีนใจนะเงิน่ยบักนั่นล่นชัดมขมี้แปะมันตีแปะมันเอง อืพ่อแม่เป็นอล้ว่าเป็ตัวงแข่งเลยตัวแข่งพ <c oughs> อไดถ่ายพี่ห้น้องบึง่งนาะ กินอย่างไปใส่มาใส่พอได้พ no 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 ี่เห็นพี่น้องพอได้เห็นเมืองน้องเมืองนาบุได้มากะยานก็ไม่ได้น้องเบิ่งในคลิปเอาเด้อกินมาตุกบพอล่ะอันไหมันบอร์กอันไหนน่ะอันพอร์กให้แต่คนเบาหวานซ้ำเรื่อยๆเนี่ย นั่นไอยกินโเบิดนย่งเบิองนัน่นไงวันได้เหลืองตูนี่น่ะมันอิ่มเลยจ้ะขมมนมม,นม,ม,นม,นมันได้มามันจะกินรองรับบ้างนะนี่ยังไปหาซื้อก่อนเขีนนี่มากินแตงกวาไปเปิด

บะกินบะได้นี่ขนมัดมืกเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์คิมมาแม่นพี่เมดีอันนี้เราพี่เมดีก้อนหนึ่งจะบดอนทางหลังเซลจิดดอนปลายจิดดอนปลายพ่อแม่พี่น้องได้จักนสองกอด สิบสี่ช่องก่อนนี่ uffle. นี่เด <FELIPE S 1> <Enlight root. S 3> ็กโอเสียมาจากคือเราไปส่งไปช่องเจ็ดสิบสี่ในชสองก่อนสิบสี่ดอนกันก่อนหน่อยกันช้าดอนเกาๆอ่าดอนอันนี้เป็นเพลงสิบเจ็ดดอนมันมีสกอนดสิบเจ็ดดอนนี่มีหาก่อนช่องก่อนในสิบเจ็ดสิบสี่น oh ี่องก่อนอันนี้คนน้อยคิดเม่เอ ในคลองผู้ใหญ่เฮ้ยที่จริงเงี้ยมันก็ถือกันโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาหมอนเลยจุกินข้าวอิ่มแล้วก็คิดขาดดุพี่น้องอยู่ดีพี่แห้งพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามดลุพี่น้องสบายดี